สวัสดีครับทุกคน ถ้าวันนี้ผมบอกว่าโลกกำลังจะเปลี่ยนขั้วอีกครั้ง คุณจะเชื่อไหม เพราะตอนนี้มีความเคลื่อนไหวระดับเขย่าเวทีโลกเกิดขึ้นเงียบๆแต่แรงมาก ผู้นำฝรั่งเศสมาครงบินตรงถึงปักกิ่ง เพื่อพบสีจิ้นผิง แบบคุยกันยาวๆ เรื่องใหญ่ของโลกตั้งแต่การค้าเทคโนโลยีไปจนถึงสงครามยูเครน ฝรั่งเศสประเทศมหาอำนาจเก่าในยุโรป จีนมหาอำนาจใหม่ที่กำลังก้าวขึ้นมาท้าทายอเมริกา แล้วสองประเทศนี้กำลังจะจับมือกัน ถ้าใช่ ใครจะคือผู้ชนะและใครจะเจ็บตัว จุดโฟกัสสำคัญคือ มาครงอยากให้จีนช่วยดันสันติภาพยูเครน ใช้อิทธิพลกับรัสเซียให้สงครามหยุดสักที ส่วนจีนเองก็ส่งสัญญาณว่า พร้อมร่วมมือกับยุโรปในหลายด้าน ตั้งแต่เศรษฐกิจพลังงานจนถึงเทคโนโลยีแห่งอนาคต ฟังดูดีใช่ไหมครับ แต่ข้อตกลงครั้งนี้มันอาจไม่ใช่แค่ธุรกิจ แต่มันคือเกมการเมืองโลก ที่สหรัฐอเมริกาอาจไม่ชอบเอาเสียเลย โลกหลังจากนี้ จะยังมีขั้วเดียวแบบอเมริกานำหรือเรากำลังเห็นกำเนิดขั้วใหม่ ที่ยุโรปและจีนเดินคู่กัน คลิปนี้เราจะเล่าให้ครบ เดิมพันใหญ่คืออนาคตระเบียบโลก และคำถามสำคัญคือ ใครกันแน่จะเป็นคนได้กำไร ใครต้องเสียอำนาจ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปลุยพร้อมกันครับ
ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมมาครงถึงบินด่วนไปจีนตัวนี้ การเยือนครั้งนี้ไม่ใช่ไปเที่ยวกินติ่มซำชมกำแพงเมืองจีนแน่นอนครับ แต่มันคือรัฐเยือนอย่างเป็นทางการถึง 3 วันเต็ม คือ 3-5 ธันวาคมนี้เองสดๆร้อนๆเลย และนี่เป็นครั้งที่ 4 ที่มาครงไปเจอกับสีจิ้นผิง ตั้งแต่ขึ้นเป็นประธานาธิบดี แปลว่าเขาจริงจังกับความสัมพันธ์กับจีนมากๆทำไมล่ะ เพราะยุโรปตอนนี้อยู่ในสถานการณ์ที่ต้องหายใจลำบากสุดๆ สงครามยูเครนยังไม่จบ ราคาพลังงานแกว่ง เศรษฐกิจยุโรปโตช้า การค้าเทคโนโลยีโดนสหรัฐลากเข้าศึกกับจีน ฝรั่งเศสซึ่งเป็นหนึ่งในผู้นำยุโรป ต้องหาทางรอดใหม่ ก่อนที่ตัวเองจะโดนกระแสโลกแซงจนหายไปจากเกม ขณะเดียวกัน จีนเองก็เจอปัญหาเศรษฐกิจไม่ได้โตแรงเหมือนเมื่อก่อน เขาเลยต้องการพันธมิตรที่ไม่ใช่อเมริกามากขึ้น จะเห็นได้จากคำพูดของสีจิ้นผิง ที่อยากให้จีนกับยุโรป มีอิสระทางยุทธศาสตร์ของตัวเอง ไม่ใช่ปล่อยให้สหรัฐกำหนดทุกอย่าง และอีกอย่างนะ แม้จีนกับยุโรปจะรักไม่ค่อยลงตัว แต่ก็ยังต้องพึ่งกัน โดยเฉพาะเรื่องการค้าและอุตสาหกรรมเยอะมาก ยุโรปขาดดุลการค้ากับจีนหนักสุดๆ มาครงก็เลยไปคุยเรื่องนี้ตรงๆ ขอให้จีนเปิดตลาดให้มากขึ้น เปิดทางให้สินค้าฝรั่งเศสเข้าไปขายบ้าง พูดง่ายๆก็คือ ฝรั่งเศสต้องการเงิน โอกาสการค้า จีนต้องการพันธมิตร ภาพลักษณ์ และแรงสนับสนุนบนเวทีโลก ทั้งสองจึงได้ประโยชน์ร่วมกันถ้าจับมือสำเร็จ แต่นี่ไม่ได้เป็นแค่เรื่องเศรษฐกิจนะครับ เพราะในแถลงการณ์ของมาครงเขาพูดเลยว่า เรากำลังเผชิญความเสี่ยง ระเบียบโลกกำลังสั่นคลอน ประโยคนี้เลยครับที่แบบ อ้าว โลกเรามันหนักขนาดนั้นเลย ใช่ครับ เพราะถ้าจีนบวกฝรั่งเศสร่วมกันจริง ๆ มันหมายถึงขั้วอำนาจใหม่กำลังถูกปั้นขึ้นมา เหมือนเกมการเมืองโลกที่กำลังรีเซ็ตและมาครงกำลังจับที่นั่งดีๆ ก่อนที่เกมจะเริ่มรอบใหม่ สรุปให้เข้าใจง่ายๆ ในประโยคเดียวคือ ฝรั่งเศสไปจีนครั้งนี้คือหมากสำคัญของศึกชิงอำนาจระดับโลก ที่ทุกคนโดยเฉพาะอเมริกาต้องจับตา นี่แหละครับ คือฉากหลังที่ทำให้ดีลนี้น่าจับตามองแบบสุดๆ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่าบนโต๊ะเจรจามีอะไรใหญ่ ๆ วางอยู่บ้าง
เอาละเรารู้แล้วว่าทำไมฝรั่งเศสต้องไปจีน แล้วสองผู้นำเขาคุยอะไรกันล่ะ บอกเลยว่าหนักทุกเรื่อง ไม่ใช่คุยเรื่องฟุตบอลหรือไวน์บอร์โดสแน่นอนครับ วาระใหญ่ ๆ มี 3 เรื่องหลักๆ ดังนี้ 1. การค้าและเศรษฐกิจ แก้เกมดุลการค้าขยายโอกาสใหม่ ก่อนอื่นเลย ฝรั่งเศสกับยุโรป เจ็บตัวเรื่องการค้าเพราะขาดดุลกับจีนหนักๆ สินค้าจีนไหลเข้าไม่หยุด แต่สินค้ายุโรปเข้าไปจีนยากมาก มัคครงก็เลยบอกกับจีนแบบตรงๆว่า ขอทางให้สินค้าฝรั่งเศสบ้าง เอาแบบแฟร์ๆหน่อยพี่จีน และทั้งสองประเทศก็มีการลงนามความร่วมมือหลายฉบับ ในพลังงานนิวเคลียร์ พลังงานสีเขียว และเทคโนโลยีอนาคต พูดแบบง่ายๆ ฝรั่งเศสอยากได้เงิน จีนอยากได้แรงสนับสนุนบนเวทีโลก ทั้งสองเลย win-win ถ้าคุยกันลงตัว 2. สันติภาพยูเครน มัคครงขอให้จีนช่วยกดดันรัสเซีย เรื่องนี้คือตัวระเบิดของดีลเลยครับ เพราะมัคครงบอกว่าจีนมีอิทธิพลกับรัสเซียมากที่สุด ถ้าอยากให้โลกเห็นว่าจีนต้องการสันติภาพจริง ก็ช่วยทำให้สงครามยูเครนมันหยุดทีเถอะ เขาพูดชัด ขอให้จีนมีบทบาทมากขึ้นในเวทีสันติภาพ แต่จีนก็ตอบแบบนักการทูตเนียนๆว่า สนับสนุนสันติภาพ แต่ต้องตามแนวทางของเรา ฟังดูดีแต่ก็ยังไม่ใช่คำว่า จะไปกดดันปูตินให้หยุดยิงนะ เพราะจีนเองก็มีมิตรภาพมหาประลัยกับรัสเซีย จะให้ตัดเพื่อนทิ้ง เพราะมัคครงเดินมาขอก็ไม่ง่าย อีกเรื่องหนึ่งที่เด็ดมากคือ ฝรั่งเศสกำลังปั้นภาพว่า ยุโรปไม่ใช่ลูกน้องสหรัฐอีกต่อไป มัคครงพูดถึงความเสี่ยงของระเบียบโลกที่กำลังแตกเป็นเสี่ยงๆ ถ้าไม่มีการร่วมมือที่สมดุลที่สุดระหว่างประเทศใหญ่ๆ สีจิ้นผิงก็สวนกลับมาแบบลึกซึ้งว่า ยุโรปต้องมีอิสระทางยุทธศาสตร์ของตัวเอง คือพูดง่ายๆ จีนกำลังชวนยุโรปออกจากเงาอเมริกา เหมือนกำลังบอกว่า มาอยู่วงนี้สิ เดี๋ยวพี่จีนดูแลเอง และที่น่าสนใจคือ แม้ยุโรปจะเป็นพันธมิตรสหรัฐ แต่มัคครงก็พยายามเล่นสองฝั่งเพื่อผลประโยชน์ประเทศตัวเอง คือเกมนี้มันลึก เหมือนกำลังเลือกที่นั่งบนโต๊ะใหม่ของโลก ที่ผู้จัดเกมอาจไม่ใช่อเมริกาอีกต่อไป สรุป ฝรั่งเศสไปจีนรอบนี้ไม่ได้ไปคุยเรื่องซื้อขายอย่างเดียว แต่มันคือดีลอนาคตของสมดุลอำนาจโลก ถ้าดีลนี้จับมือสำเร็จ อเมริกาจะเริ่มรู้สึกหนาวลึกๆ เพราะยุโรปอาจเริ่มห่างอิทธิพลสหรัฐทีละก้าว และยูเครนอาจมีความหวังเรื่องสันติภาพครั้งใหม่ แต่ความหวังนั้นยังต้องผ่านด่านรัสเซียให้ได้ก่อน ข้อตกลงเต็มโต๊ะ แต่คำถามคือ มีอะไรบ้างที่ได้จริงแล้วตอนนี้ และอะไรที่ยังแค่คำพูดสวยๆ
เอาล่ะ เราคุยกันไปเยอะแล้วว่าเขาคุยเรื่องอะไร คราวนี้มาดูว่าออกผลลัพธ์เป็นรูปธรรมแค่ไหน ผลที่เห็นชัดๆทันที ข้อตกลงความร่วมมือ 12 ฉบับ ใช่ครับ รอบนี้ไม่ใช่แค่จับมือยิ้มสวยๆถ่ายรูป แต่มีดีลความร่วมมือเกิดขึ้นจริง ครอบคลุมตั้งแต่พลังงานนิวเคลียร์ พลังงานสีเขียว เทคโนโลยีใหม่ สิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นสัญญาณว่าจีนกับฝรั่งเศสกำลังเดินหน้าแบบจับต้องได้แล้วนะ แต่ดีลอภิมหาเงินก้อนใหญ่ยังไม่มา ข่าวสำคัญมากคือ ไม่มีดีลใหญ่ระดับสั่งซื้อเครื่องบินแอร์บัสหรือโครงการยักษ์ที่คนคาดหวังไว้ก่อนเจรจา ดันไม่เกิด ซึ่งนี่แสดงว่าจีนยังถือแต้มต่อไว้อยู่ ยังไม่อยากทุ่มมัดใจฝรั่งเศสทันที เพราะยังต้องเล่นเกมกับสหรัฐ ยุโรปไปพร้อมกัน เปรียบเหมือนจีบินอยู่ครับ ฝรั่งเศสให้ใจไปเยอะแล้ว แต่จีนยังไม่ให้ของขวัญชิ้นใหญ่ เรื่องยูเครนได้แค่คำพูดสวยๆก่อน ประเด็นสันติภาพยูเครนกลายเป็นความหวังแบบคลุมคลุมเครือเครือ มาครงขอให้จีนใช้บทบาทกดดันรัสเซีย แต่จีนตอบแบบนักการทูตสวยๆว่า พร้อมสนับสนุนสันติภาพตามแบบของจีน แปลเป็นภาษาชาวบ้านคือ คุยได้นะ แต่เราไม่สัญญาอะไรทั้งนั้น นักวิเคราะห์หลายเจ้าเลยบอกว่า ด้านยูเครนยังไม่เห็นผลจริงในเร็วๆนี้ แต่ผลทางภาพลักษณ์และสัญญาณทางการเมืองโลกชัดเจนมาก เรื่องนี้แหละที่ใหญ่กว่าเศรษฐกิจ
การพบกันครั้งนี้ส่งสัญญาณว่า ยุโรปกำลังพยายามเดินเกมเอง ไม่รออเมริกาอีกต่อไป มาครงเตือนว่าระเบียบโลกกำลังเสี่ยงแตกสลายถ้าไม่หาทางออกใหม่ และจีนก็เชียร์ยุโรปให้มีอิสระทางยุทธศาสตร์ของตัวเอง ภาพมันออกมาแบบฝรั่งเศสกับจีน จับมือกลางโต๊ะใหญ่ แล้วหันไปมองสหรัฐแบบ เราก็มีเพื่อนใหม่เหมือนกันนะ ผลต่ออเมริกา จี๊ดถึงหัวใจ ถ้ามองจากมุมวอชิงตัน นี่คือสัญญาณเตือนดัง ๆ ว่า ยุโรปอาจแยกทางผลประโยชน์กับสหรัฐบางเรื่อง การเปลี่ยนสมการแบบนี้อาจทำให้ขั้วอำนาจโลกสั่น สรุปแบบเข้าใจง่าย ๆ ข้อตกลงเศรษฐกิจเกิดขึ้นจริง ความสัมพันธ์จีนฝรั่งเศสแน่นขึ้น ยังไม่มีดีลการเงินยักษ์ที่หวือหวา เรื่องสงครามยูเครนยังคงเป็นแค่ความหวัง แต่สิ่งสำคัญสุดคือ สัญญาณทางการเมืองโลกเปลี่ยนไปแล้วคำถามก็คือ ดีลนี้จะไปได้ไกลแค่ไหน จีนจะเลือกฝั่งชัดๆไหม หรือทั้งหมดนี้จะเป็นแค่ภาพสวยๆ ที่ไม่มีผลของจริง
ทีนี้มาดูความหมายจริงๆ ของการจับมือครั้งนี้นะครับ เพราะมันไม่ได้สะเทือนแค่ฝรั่งเศสกับจีน แต่มันสะเทือนทั้งระบบโลกเลย 1. โลกกำลังจะไม่ใช่อเมริกานำอีกต่อไป สีจิ้นผิงบอกยุโรปว่าต้องมีอิสระทางยุทธศาสตร์ของตัวเอง คืออย่าตามใคร โดยเฉพาะสหรัฐ และมาครงก็ดูสนใจไอเดียนี้อยู่ไม่น้อย เพราะเขาเตือนเลยว่าระเบียบโลกกำลังเสี่ยงแตกสลาย ตีความแบบโหดๆคือ ฝรั่งเศสกำลังบอกว่า ยุโรปควรเริ่มเดินเกมของตัวเอง เป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปี ที่ยุโรปเปิดตัวเป็นผู้เล่นเดี่ยว ไม่ใช่แค่ผู้ตามอเมริกา 2. จีนกำลังดึงยุโรปออกจากสหรัฐด้วยเศรษฐกิจ จีนฉลาดมากครับ เขาไม่ได้ชวนยุโรปด้วยคำหวานอย่างเดียว แต่เสนอโอกาสที่จะรวยไปด้วยกัน ดีล 12 ฉบับด้านพลังงานเทคโนโลยีที่ถูกลงนาม เป็นสัญญาณชัดว่าจีนพร้อมเปิดแขนรับฝรั่งเศสมากขึ้น และยุโรปตอนนี้ก็ต้องการเงินและตลาดแบบหนักๆ เพราะเศรษฐกิจโดนสงคราม เงินเฟ้อเล่นงานมานาน ดังนั้นเกมนี้คือ จีนใช้เศรษฐกิจล่อพันธมิตรใหม่ทางการเมือง อเมริกานี่จุกเลย เหมือนแฟนเก่าเห็นแฟนใหม่หล่อกว่ารวยกว่า
3. ยูเครนมีความหวังแต่ยังลุ้นหนัก มาครงหวังให้จีนกดดันรัสเซียให้สงครามหยุดสักที เพราะจีนคือเพื่อนสนิทปูตินที่พูดกันรู้เรื่องที่สุด แต่จีนยังไม่ให้คำสัญญาชัดเจน แปลว่า ความหวังยังมี แต่ต้องดูว่าจีนจะยอมกระทบเพื่อนรักมากแค่ไหน เพราะถ้าจีนยอมเปลี่ยนท่าทีเรื่องยูเครนจริง ๆ วันนั้นโลกจะรีเซ็ตครั้งใหญ่ทันที 4. นี่คือหมากเปิดเกม สงครามเย็นแบบสงครามเย็นรูปแบบใหม่หรือ หากยุโรปขยับเข้าหาจีนมากขึ้นเรื่อยๆ โลกอาจกลายเป็น ฝั่งสหรัฐก็นาโต้ ฝั่งจีนก็พันธมิตรใหม่ อาจรวมยุโรปด้วย ถ้าแบบนี้คือสงครามเย็นเวอร์ชั่น 2.0 เพียงแต่ครั้งนี้ไม่ได้แบ่งด้วยอุดมการณ์แบบคอมมิวนิสต์ ประชาธิปไตย แต่แบ่งด้วยผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและเทคโนโลยี 5. มาครงมองไกลแต่เสี่ยงโดนหนามจากทุกทิศ ฝรั่งเศสได้ภาพลักษณ์ว่าตัวจริงของยุโรป แต่ก็เสี่ยงมาก สหรัฐอาจไม่พอใจ ชาติเพื่อนบ้านใน EU อาจบอกว่าทำไมไปดีลเดี่ยว ถ้าจีนไม่ทำจริงเรื่องยูเครนจะกลายเป็นใบสั่งอ้อมที่ล้มโต๊ะได้ทุกเมื่อ การเล่นเกมสองข้างมันเท่ แต่พลาดทีเดียวก็หมดอนาคต สรุปวิเคราะห์ โลกกำลังเข้าสู่ยุคหลายขั้วจริงจัง จีน ฝรั่งเศส อาจกลายเป็นกำลังใหม่ที่ถ่วงดุลอเมริกา เศรษฐกิจคือเครื่องมือหลักดึงพันธมิตร สันติภาพยูเครนยังลุ้นหนัก เกมนี้เพิ่งเริ่ม บทต่อไปเดือดขึ้นแน่นอน นี่แหละครับ ดีลที่มีเดิมพันคืออนาคตของระเบียบโลกทั้งหมด
มาถึงตรงนี้หลายคนอาจเริ่มคิดแล้วว่า โอเค ดีนะ จีนกับฝรั่งเศสคุยกัน โลกน่าจะดีขึ้น ใช่ครับ ถ้าทุกคนตั้งใจเรื่องสันติภาพจริง ๆ แต่โลกความเป็นจริงมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะ 1. ถ้าจีนขยับจริงในยูเครน โลกอาจพลิกทันที จีนมีอิทธิพลกับรัสเซียมากที่สุด เพราะเป็นพันธมิตรเชิงยุทธศาสตร์กันอยู่ ฝรั่งเศสเลยหวังให้จีนกดปูตินให้หยุดยิง หรือเปิดโต๊ะเจรจาแบบจริงจัง ถ้าสำเร็จเท่ากับจีนจะถูกมองว่าเป็นผู้นำสันติภาพโลก อเมริกาอาจเสียคะแนนนำไปทันที แต่ถ้าไม่สำเร็จเท่ากับฝรั่งเศสอาจโดนมองว่าหลงเล่นตามจีน 2. ถ้าความร่วมมือทางเศรษฐกิจเกิดขึ้นจริง ยูโรโซนมีโอกาสฟื้นแรง ฝรั่งเศสต้องการตลาดและงาน และดีลความร่วมมือหลายฉบับก็เกิดขึ้นแล้วจริง ๆ ถ้าจีนเปิดตลาดจริง ๆ เศรษฐกิจยุโรปอาจมีแรงกระตุ้นใหม่ แต่ถ้าทำแค่สวยๆบนกระดาษ ยูโรโซนก็ยังคงติดหล่มเหมือนเดิม เพราะตอนนี้ยุโรปเองก็ยังแตกเป็นหลายเสียง ไม่ใช่ทุกประเทศที่อยากสนิทกับจีน 3. ยุโรปกำลังแยกทางผลประโยชน์กับสหรัฐ มาครองเตือนถึงความเสี่ยงของระเบียบโลกที่อาจแตกสลาย เป็นสัญญาณว่ายุโรปอาจไม่อยากเป็นผู้ตามอีกต่อไป
มันคือการส่งข้อความตรงไปที่วอชิงตันว่า หยุดคิดว่าเราต้องเดินตามอเมริกาตลอดได้แล้ว คำถามคือ สหรัฐจะยอมให้ยุโรปหลุดมือหรือไม่ 4. จะเกิดสงครามเย็น 2.0 แบบเงียบๆหรือ ถ้ายุโรปขยับเข้าใกล้จีน โลกอาจถูกแบ่งเป็นสองขั้วแบบใหม่ แต่คราวนี้ไม่ใช่คอมมิวนิสต์แบนประชาธิปไตย แต่เป็นแข่งขันกันด้วยเศรษฐกิจ เทคโนโลยี และ supply chain 5. มาครองเล่นบทนักการทูตโลก แต่ตัวเองก็เสี่ยง ถ้าเขาเดินเกมพลาดเพียงครั้งเดียว ทั้งยุโรปอาจโดนลากเข้าเกมที่จีนต้องการ หรือรัสเซียอาจใช้ช่องนี้เล่นกลับ และอเมริกาอาจมองฝรั่งเศสเป็นตัวป่วน คำถามสำคัญที่อยากให้ทุกคนคิดไปพร้อมกัน จีนกับฝรั่งเศส แค่คุยสวยๆตามพิธี หรือจะเดินเกมจริงจัง ถ้ายุโรปเริ่มแยกจากอเมริกาจะช่วยให้โลกสงบขึ้น หรือปั่นป่วนกว่าเดิม จีนจะเลือกสันติภาพยูเครน หรือมิตรภาพกับรัสเซีย สุดท้ายใครกำลังได้เปรียบในเกมนี้ และใครกำลังจะเสียบัลลังก์ ความเห็นส่วนตัวแบบตรงไปตรงมานะครับ ผมคิดว่าดีลนี้ยังไม่ใช่คำตอบสุดท้าย แต่มันคือจุดเริ่มต้นของบทใหม่ของโลก ถ้าเกมนี้เดินต่อ ระเบียบโลกจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และตอนนี้ทุกประเทศรวมทั้งไทยเอง ก็ต้องเริ่มถามตัวเองเหมือนกันว่า เราจะยืนอยู่ตรงไหนในโลกหลายขั้วที่กำลังมา
มาถึงตอนสุดท้ายแล้วครับ การที่ฝรั่งเศสจับมือจีนครั้งนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องการค้า ไม่ใช่แค่ภาพถ่ายสวยๆหน้าโถงประชุม แต่มันคือประกาศว่า โลกเราอาจไม่ได้มีผู้นำเพียงขั้วเดียวอีกต่อไป มาครองเตือนว่า ระเบียบโลกกำลังเสี่ยงแตกสลาย และจีนเองก็ชวนยุโรปให้เดินด้วยอิสระทางยุทธศาสตร์ ถ้าเกมนี้เดินต่อ เราอาจได้เห็นโลกหลายขั้วที่แข่งขันกันด้วยเศรษฐกิจเทคโนโลยี สันติภาพยูเครนอาจมีความหวังครั้งใหม่ ความสัมพันธ์อเมริกายุโรปอาจสั่นสะเทือนหนัก คำทำนายของผมคือ ภายใน 6-12 เดือน จะมีดีลใหญ่โผล่ถ้าความสัมพันธ์แน่นขึ้น และบทบาทจีนในยูเครนจะเป็นตัววัดว่าเกมนี้เดินได้จริงหรือไม่ ทำไมทุกอย่างอาจกลายเป็นแค่ละครเวทีการทูตซีนใหญ่ โลกกำลังเขียนบทใหม่อยู่ตอนนี้ และคำถามคือ ใครจะได้เป็นพระเอก ใครจะโดนตัดบทออกจากเกม
แล้วคุณล่ะ คิดยังไงกับเกมครั้งนี้ จีนฝรั่งเศสจะทำให้โลกสงบขึ้น หรือจะพาเราเข้าใกล้ความขัดแย้งใหม่ คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างเลยครับ ผมอยากรู้ว่าคุณเลือกโลกแบบไหนในอนาคตนี้ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม TANIN Podcast เพื่อไม่พลาดทุกตอนที่เราจะเล่าเกมโลกที่กำลังเปลี่ยนให้คุณเข้าใจง่ายที่สุด แล้วเจอกันตอนหน้ากับข่าวใหม่ที่อาจเปลี่ยนอนาคตโลกอีกครั้ง ผม TANIN Podcast สวัสดีครับ